โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ใช่ครับ
ปิ่นกระเป๋าอะไร นี่นี่เสื้อดำ
กระเป๋าเจ็ดสองสี่ครับเลขสามใช่ไหม
ใช่คลิปคลิปให้เลยกระเป๋าอะไรนะ
สู้ๆค่ะ
ขอบคุณนะ
เจ็ดสองสี่
หนึ่งแปดสองเก้าเจ็ดสองสี่ใช่ไหมปิ่นเขากินมาให้บี
ใช่ไหมอ่ะ
เอาไปเลยอันนี้
อ่านไม่ออก
ขอบคุณค่ะ
ไอดีอะไรอ่ะ
บินปิ่นเลขอะไรนะ
เจ็ดสองสี่
ไอดีเลยฮันบอกฮันเลย
ไปรับเอา
ฮันบอกไอดีเลย
หนึ่งสองศูนย์หกครับ
เจ๊ไปทำอะไรเนี่ย
สภานะ
ไปทำอะไร
กินข้าว
ไปกินข้าวแล้ว
ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
พี่ปีให้มาแล้วใช่ไหม
โอเคเจ๊ไว้เจอกัน
ในตัวมี ปะปะ
เธอเหรอฉันกับเธอสองคนเหรอ
น้อยน้อยหนึ่งเองเออสภา
คนอื่นไปหมดแล้วเหรอ
เนาะอยู่น้อยหนึ่งพวกแบมบี้อยู่แล้วเราไปก่อนปะ มันจะกลับมาอีกแล้วหรอคู่หูนาโนก็โอ๊ยมิเกล
ขอโทษนะคะ พี่ขอโทษค่ะ
กำลังใจค่ะลูกสาว
ขอบคุณนะกำลังใจแบบนี้ขอบคุณห้าร้อยบาท
เมื่อกี้ก็แบบว่ากำลังชมว่าอะไรว่าคู่
คือเขาขับรถอะไรกันวะไม่เข้าใจจะจอดก็จอดงี้เหรอ จะจอดอยู่กลางสี่แยกจอดอยู่กลางถนนน่ะเนี่ย
อ๋อ แล้วไม่เราคืออะไรรู้ปะเมื่อกี้ก็น่าจะแบบว่ามาละคู่อุ้มเอ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋ออีดอกอีเกลชนรถลอยกระเด็นเลยเมื่อกี้นี้อายเขามากก็เราจะชมตัวเองเลยสองคน
เดี๋ยวเราจะไปขับแม็กลาเรนกันไหมตอนนุ่ม
เอา
แต่ว่าถ้าขับ
เหมือนเดิมไหมเพราะเราต้องเล่นแผนเดิมไหมเพราะว่าเราต้องนั่งที่นั่งสามไหม
แต่ที่นี่อ่ะเห็นเขาบอกว่าถุงห่อมันใหญ่มากเดี๋ยวก็เลยไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันเป็นยังไงใช่แล้วก็อยากรู้อ่ะ
ฉันไม่รู้ว่าถุงห่อมันใหญ่ขนาดไหนเพราะว่าเราอ่ะ
วันนี้ขาดใครบ้าง
เขาบอกต้องตีชนะถึงจะได้อุ้มเกล อย่างงี้ก็ไหวชิวปะ
อืม
เอาเหอะ ขับรถอีเหี้ย
คนเราต้องมีผิดพลาดกันบ้าง
นี่อะไรไปล่ะขับรถอะไรของเธอเนี่ย
อ๋อ ถ้าถ้าอยากขับดีๆก็มาขับเองค่ะ
คือน้องปากดีแล้วโดนตบนะคะเผื่อไม่รู้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้อ่ะตอนแรกเดี๋ยวก็จะทำดีไปก่อนเดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวกูค่อยทำตัวไม่ดี
ไม่ดีใส่ใครใส่พี่ตัวเอง
ไม่กับพี่ไม่ดีกับคนอื่นสิอุ้ยขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
อ๋อเขาบอกว่า
ขอโทษนะคะ
เขาบอกว่าเราต้องตีให้ล้มหมดแล้วเราก็อุ้มแล้วก็ปล้นห่อได้เลย
คานหลังเรานี่สมสวย
ต้องตีเขาให้
แล้วถ้าเขาไม่พกห่อล่ะ
ไม่หมายถึงปล้นแล้วก็ให้ค่อยห่อไง
อ๋อ
รับค่ะ
แล้วกูใส่อะไรลุงลังไปหมดเนี่ย
เพิ่งรู้ตัวเหรอแบบจริงๆแบบเขาเลยเพิ่งรู้ตัว
โอ้ชาวบ้าน
ไม่ค่ะ แต่ว่าที่เราทำคือการป้องกันตัว
แบบไม่เป็นไรแบบไม่เป็นไรแบบไม่เป็นไร เอางี้ดีกว่าสุดท้ายแล้วเราก็เนาะตีกันทั้งคู่เนาะครับเมื่อกี้เนาะถูกไหมเมื่อกี้แค่ลง detail เฉยๆครับให้สภาเข้าใจ
แล้วก็มันมันก็มีเกิดเกิดการปล้นในตอนนั้น
ห้ามใช้อีโมด
อืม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 
ใครวะ
อือหืออ่ะเรื่องทั้งหมดมีประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคก็ต่างฝ่ายต่างแทงแล้วเนาะมันก็คงต้องเล่น story กันแหละครับแต่ว่าในส่วนของการปล้นก่อนมาตกลงที่สภาก็จะมีโทษปรับของทาง Baby B ด้วยนะครับ
ได้ครับได้
เท่าไหร่วะ
โอเคครับเป็น สิบ เอ็ม นะครับ
ได้ครับ
ไม่ขอแค่คืนของก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องปรับ
เออเอาเอาเอา
โอเคครับ เอ็ก ดี
ถ้าอย่างนั้นใครปล้นมาก็ไปคืนเลยนะถ้าอย่างนั้นขอบคุณครับพี่ย่า
ก็เดี๋ยวคืนกันตรงนี้เลยก็ได้ครับจะได้ตอนหน้าสภา
ใครปล้นอะไรมาไปคืนเขาหน่อย
คนที่เอาไป
ไปเร็วไปคืนของเขา
สภาถ้าหนูไม่ได้เอาของ
เกียนคนเดียว
แปลดิแปลดิ
ใครขาดเงิน
อ่าสภาครับพาเขาไปเอาที่ตู้สภา
มีอีกไหมคนปล้นเมื่อกี้เห็นเพื่อนเราบอกปล้นกันเยอะเลยดิ
ด้วยคนนึงพี่
เราจะคืนเราจะคืนกันจะคืน
พี่พี่อ่ะคืนหมดแล้วเหลือแค่เงินไว้พี่ดึงคืนไม่ทันเมื่อกี้
แล้วพี่พี่เกณฑ์เอาอะไรไป
นึงนะเดี๋ยวเกณฑ์ดึงของแป๊บนึง
เขาต้องคืนของเหรอเกลไป
มาคืนของให้หมดใครปล้นอยู่ไหนกันน่ะ
ไปไป
เออมึงคืนนะเว้ยมึงครั้งแรกใครๆก็ผิด
ไปโดนปล้นอะไร
แล้วเขาปล้น
โดนเอดีข้าวแล้วก็ไอ้กุญแจ
ก็ไปให้
รีเปลของเลย
ขอทางหน่อยนะคะ
มีรถไหมงั้นงั้นเธอก็บอกเขาให้เขาคืนเหมือนกันจบ
เออใครใครใครที่เขาปล้นเราไปให้เขาเมื่อคืนด้วยเพื่อนบอกเขาไปเลย
กำลังไปเอาของ
ไปไม่ได้ไม่เสีย
อ่ากำลังไปเอาของครับ
ตก เอ อี ดี หนูไปด้วยไหมคะ
แต่คือมันมีคนนึง
ปล้นไปเงินเก้าหมื่นกว่าบาท แล้วก็ค่าเวลสี่ด้วยครับ
น่าโดนปรับไปเลยสิบ M นะคนละ
อ๋อ เอ ดี ใช่ไหมคะ
อาเกนอยู่ไหนอาเกนอาเกน
ไปที่ตู้กับหนู
เกนกำลังมาของ
อ๋อเขาไปเอาของที่ตู้อยู่ค่ะ
นิ่งพูดจริงๆนะ ปรับไปเลยก็ได้นะเอาจริงอะแต่เราจะมีตังค์ไหมมีอยู่มั้ง
เพราะว่าไม่มีปล้นมา
ไม่มีไม่มี
ปรับสองแก๊งไงคนละสิบ M
ปรับก็ปรับไปเลยสองแก๊งปรับไปเลยเอาไปเลย
เออเอา
แต่เราไม่มีตังค์นะ
มันคืนไปแล้วพี่
เราต้องรวมตังค์กันน่ะ มีถึงไหมอ่ะ
กระจายความเสี่ยงได้
เอาไหม
กระจายได้
ก็เล่นแล้วแต่เราคุยกันที่หนูปวด
เรื่อง story
พี่รู้สึกว่า
ตอนตอนเริ่มครับ
เฮียเอ้ย
ช่วยได้
แม่ง
คิตตี้อะไรกันตอนนี้วะพี่ ปรับเลยก็
ถ้าเสียถ้าเสียก็เสียสองสองฝั่งเลย
เขาก็จำได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบว่าเรื่องของจำไม่ได้ก็ให้ปรับสองฝั่งไปเลยป่ะก็อีกฝั่งก็
ปรับไปเลยสองฝั่งเพราะฝั่งดูก็ปล้น
ง่ายๆหรือว่าจำไม่ได้หรือว่าไง
ใช่ เออ
เพราะในเมื่อเขาแบบว่าถ้าในเมื่อเขาพูดถึงเรื่องแบบว่านี่มาแล้วอะเรื่องของก็ถ้าปรับก็ปรับไปเลยสองฝั่ง
ต้องถามเพื่อนเราอ่ะว่าจำได้ไหมว่าปล้นอะไรเขาไปบ้าง
ไม่ครับ ก็คือน้องน้อง
ไอเกลถ้าเราจะจะบอกให้เสียไม่ต้องไป
เจ มินจำได้ไหมว่า
แล้วว่าใคร
เอาของสำคัญก็ได้น้อง ที่ที่เขาปล้นไปที่หนูจำได้อะ
เออมัน
ก็จะได้ปรับไปเลยคนละสิบ
เราก็เสียเขาก็เสียสิบ M อ่ะ
แฟร์ๆอะไรอย่างเงี้ยดีไหม
แฟร์
เพราะว่าเพราะว่าไหนๆก็เห็นแบบว่าพลผมแดงพูดออกมาแล้วอะไรเงี้ยเรื่องโดนปล้นอะไรเงี้ยค่ะเผื่อว่าแบบว่า
ถ้าเราเสียเขาเสียก็ไม่ต้องคืนจบ
โอ้หนูอยากรู้ว่ามันต่อคนหรือว่าทั้งแก๊งอ่ะ
อืมไม่น่าต่อคนหรอก
เออพี่เบบี้บีค่ะโดนจก เอ อี ดี ไปด้วยอะค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
คืนของเขาได้แล้วเขาโกรธ
ไป ไปเขามาคืนด้วยป่ะ
ไปไปออกไปหา
คารีคารีมาคืนเขาลูก
ใครจะไปจำได้หมดอ่ะว่าเอาอะไรไปบ้าง
อะไรสำคัญ
จ่ายกันคนละสิบ M ไปดิ
เดมี่เอาของสำคัญก็พอครับ ไม่เป็นไร
งั้นไม่ต้องก็ได้ครับ
พี่จ่าย
เออก็คนละสิบ M ไปดิทำไมอ่ะ
เออ
เราก็ต้องคนละสิบ M ก็ได้
สิบ M
เข้าใจไหมเขาไม่มีตังค์จ่ายเหมือนกันเขาเลยเลือกที่จะเอาของ
งั้นเลือกแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็ถึงได้บอกไง
แปด M
ไม่มันเพื่อนเราก็มีอยู่
เก่งมีอยู่แปด M
ต่อหน้าสภาไม่กด emote นะคะ
ก็ถึงได้บอกว่าสิบ
เตือนแล้วนะคะ
ไม่มีเราก็ไม่มีมาดิ
วัดกันไปก่อนนะ
วัดกันไปเลย
โอเคงั้นถ้าตกลงกันไม่ได้ก็จะเป็นปรับทั้งสองฝั่งนะครับ
อย่าอย่ากดอีโมจิ
มาเรื่อง story เล่นกันวันไหนดีครับ เสนอมาเลยทั้งสองฝั่ง หลังจากเกิดเรื่องแล้ว ควรเริ่มภายในสามวันครับ
วัน
นี้เป็นวันแรก
สุเด
วันนี้ได้ปะ
วันนี้
เบบี้บีเสนอวันนี้นะครับ
แต่ถ้าภายในสามวัน เดี๋ยวพอหลังที่สิบเราไม่ว่าง
งั้นก็เป็นวันที่เก้านะครับ ทั้งสองฝั่ง
บอกก็ขอวันนี้ได้ไหม
เรื่องมันเกิดวันนี้ก็ต้องเล่นวันนี้ค่ะพี่สภา
ก็โอเคนะมีใครไม่อยู่ปะ
ที่นี่สามารถเริ่มได้ภายในสามวันครับช้าที่สุดคือสามวัน
ให้เราเลือกวันเนี่ยเขาเลือกเดิมพัน
โอเคเล่นกันกี่ใบดีครับ เอ็กดี Lady
เอาวันเดียวจบอ่ะวันที่สิบไม่ว่างแล้วอ่ะ
เขาเสนอก่อนก็ได้ครับ
สรุปเมื่อกี้เล่นวันไหนนะ
เล่นพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวคุยเรื่องเวลากันอีกทีนึงจำนวนใบกี่ใบดีครับ
กันอยู่นะ
ปกติที่นี่เขาเล่น
หรือว่าจะเล่นวันเดียว
บอกเขาว่าเล่นวันเดียวได้ไหมไม่จำกัดใบอ่ะ
เกลเราเสนอเข้าไปดิ
เกลขึ้นมา
ก็ต้องหลังสิบ
เล่นวันเล่นแบบว่านับเป็นวันได้ไหมคะวันเดียวแบบไม่จำกัดใบ
ได้ครับอันนี้อยู่ที่ตกลงกันเลย เอ ดี Lady โอเคไหมครับถ้าวันเดียวแบบไม่จำกัดใบ
ยากไงได้ครับได้
จบ
โอเคงั้นก็จะเป็นวันที่เก้าเนาะจบตอนตีหนึ่งแบบไม่จำกัดใบนะครับ
ได้ค่ะ
สะดวกเริ่มกันกี่โมงดีครับ
สองทุ่ม
ไอ้นี่ไอ้นี่ได้กี่โมงครับพี่อะ
เริ่มสักสองทุ่มก็ได้ค่ะ
โอเคได้
โอเคค่ะ
โอเคครับเป็นเริ่มสองทุ่มวันที่เก้านะครับไม่จำกัดใบตัดจบตอนตีหนึ่งเนาะ
ได้เลย
อันนี้ส่วนเรื่องค่าปรับที่บอกว่าจะปรับกันทั้งสองฝั่งพุดดิ้งมั่นใจแล้วใช่ไหม
สรุปว่ายังไงนะเพื่อนๆคุยไปยังเมื่อกี้พุดดิ้งเมอร์มาฮัลโหลคุยยัง
เนี่ย
ก็เพื่อนเราไม่รู้คืนของไม่ได้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะพี่
เรื่องคืนของก็คือเรา
แล้วอีฝั่งเราอีฝั่งเขาคือเรายัง
ยังพี่หนูยังไม่ได้เลย
ก็ของน้องก็ยังไม่ได้ใช่ปะ
ก็ปรับไปเลยไหมเพราะเสียก็เสียให้เสียให้มันหมดแค่นั้น
ก็ถ้าอย่างนั้นก็ปรับคนละฝั่งก็ได้พี่ย่าก็ถึงมันจำกันไม่ได้อย่างนั้นนะอีฝั่งจำได้ไหมถ้าพูดอะไรไปบ้าง
พี่จำกันได้ไหมคะ
ก็บอกไปแล้วว่าก็บอกไปแล้วว่าจะเอาแค่ของสำคัญคืนอย่างเดียวครับที่เราจำได้
เขาจะของสำคัญคืนอ่ะ
มันไม่ได้ก็ปรับไปเลย สิบ เอ็ม จบ
น่าจะ
ไม่ให้
น่าจะมีแค่เงินแล้วก็มีข้าว
ข้าวเวลสี่ครับใช่
แล้วนอกนั้นก็
สมองนี่ถือว่าสำคัญไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบมไม่เป็นไรแค่เงินกับข้าวเวลสี่ใช่ไหมครับเงินเท่าไหร่ข้าวเงินเท่าไหร่ครับข้าวเวลสี่เท่าไหร่
BBB ครับรอบที่สองนะครับ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เยอะแยะวะ
เงินเท่าไหร่ครับข้าวเวลสี่เท่าไหร่กี่อันครับ
อ่าเงินประมาณเก้าหมื่นแปดครับแล้วก็ข้าวเวลสี่
ก็จนกูก็จนมา
สามอันครับ
ข้าวเวลสี่สามอันแล้วก็เงินเท่าไหร่นะครับ
เก้าหมื่นแปดครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาให้
อ่า
ของเดียวด้วย
แล้วมีใครโดนอะไรอีกบ้าง รีรีบไปคืนเขา
เดี๋ยวเขาไปเล่นกันพรุ่งนี้ต่อมันมัน
ที่พี่นิ่งแบบว่าคืนไปก็ได้พี่จบจบไป
ใช่คืนไปเลยไหนใครเอาไปอ่ะไม่เอามาคืนเขาอ่ะ
มีอะไรบ้างนะคะ
พี่ดิ้งคืนแล้วเกณฑ์พี่ดิ้งคืนแล้ว
เข้าเวลสี่กี่อันนะกูมีสามเขาเขาเขากี่อัน
ใครใครเป็นโดนใครเป็นคนโดนรีปล้นครับพอดีจำไม่ได้ว่า
คนปล้นหนาวไปคืนเขาดิ แล้วให้พี่พุดดิ้งคืนได้ไง
ของไปก็ไปตามเขาด้วย
ห้าสองแปด
แล้วออกไปเขาเอามาคืน
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
ไปเขาไม่เห็นมีกระจิกกระใจที่จะเอามาคืน
เขาให้หมดเลยลูก
พี่ครับเข้าไปสี่เท่าไหร่นะลืม
ไม่แต่มันคือคือมันเดือดร้อนคนอื่นไง ทุกคนมันต้องรับผิดชอบปล้นมาแล้วอ่ะ มันไม่คือถ้าทำถูกอ่ะโอเคไม่ว่าแต่นี่คือมันแบบอ่ะมันผิดอ่ะมันทำผิดอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครเรียกพี่
เก้าหมื่นแปดครับ
ข้างหลังเนี่ยใครเรียกพี่อ่ะ
โอ้เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเขาให้พี่พุดดิ้งมาคืนให้อ่ะเข้าใจไหมมันต้องรับผิดชอบต่อ
คืนเขาคืน
ต่อให้จำไม่ได้ก็เหอะ
ที่โดนไป
จำไม่ได้เราก็ต้องรู้เว้ยเราหยิบอ่ะเราต้องรู้เราเอาไปแล้วเอาในตัวกูมีข้าวกูก็คืนเขาไปแค่นั้นเอง
โอเคครับงั้นก็ถือว่าไม่ปรับเนาะทั้งสองฝั่งตกลงกันเรียบร้อยแล้ว สรุปอีกครั้งนะครับก็จะเป็นวันที่เก้าเริ่มตอนสองทุ่มไม่จำกัดใบนะครับกฎ toxic แค่อวัยวะเพศชายไม่ sexual ไม่บูลลี่ไม่ด่าบุพการีทุกกรณีนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
เอ่อดิ้งปลดอีดอกไหม
เออได้หมดเออปลดก็ได้พี่เพราะว่าหญิงเล่นกันมันน่าจะอยู่นั้นพี่ขอได้เลยพี่ขอมาเลย
โอเค
โอเคเอาคำว่าอีดอกนะ
แล้วใครใครคิดว่าตัวเองจะหลุดอะไร
ขอว่าอีบ้านนอกได้ไหม
งั้นฝั่งหนูขออีบ้านนอกพี่อาหวานอ่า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 เคเคมันมันหนุกหนุก
อยากได้อยากได้คำนี้อยากได้
ใช่หนูโดนค่ะ
โอเคครับเป็นสองคำนี้นะ
อีบ้านนอกไออีดอก
อีแก่ได้ไหม
ครับ
คำว่าควยด้วยได้
อันนี้อยู่ที่ตกลงกัน
อีแก่ไม่ได้ค่ะ sensitive
อ่ะอ่ะกล้วยกล้วยอีดอกอีบ้านนอกโอเคสามคำพอจบ
โอเค
อีบ้านนอก
โอเคครับแล้วก็เมื่อประกาศเริ่ม story ในเมืองแล้วห้ามเข้าจุด warp ทุกจุดนะครับรวมถึงงานดำน้ำปาร์ตี้ฟาร์มด้วย
ได้เลยครับ
ทุกอย่างเลย
เอ เอฟ เค ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
พี่สภา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ไหมบูลลี่ตอนนี้ได้ไหม
มัน เอ เอฟ เค ไม่ได้แล้วใช่ไหมทุกคน
มิเกลอยู่ไหนมิเกล
คมนะ
มิเกล
นี่ดูดิ
รถรถที่ลูกพี่ไปเช่าอ่ะมันยังไม่เข้านะ
แล้วทำยังไงอ่ะแล้วทำไมมันไม่เน่าอ่ะหนูงง
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เรียกลูกให้เอาไหม
แต่หนู แต่หนูก็ก็คลิกตามนั้นหมดเลยนะที่พี่ที่ลูกพี่บอกอ่ะหนูก็พิมพ์ตามนั้นหมดเลย
แม่
ลูกพี่ส่งมาแล้วมันไม่เข้า
แล้วทำยังไงดีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกพี่เอาหลักฐานให้ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เออเบอร์มิเกลเบอร์อะไรนะ
เบอร์เดียวเบอร์หนึ่งอ่ะหก
ว่าง
หกเก้าหกห้าเจ็ดค่ะ
มามามาเฟมาขึ้นพี่มาเขาเป็นรถนั่งสอง
รถ power puff girl เรา
ตัวที่แลนหน่อยตัวที่แลนหน่อย
หกเก้าหกห้าเจ็ด
พรุ่งนี้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ให้ลูกพี่โทรไปนะ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ที่ปลดให้แล้วแล้ว
เฟมาเฟมา
แล้ววันนี้เบอร์ใครวะเนี่ย พี่ทักมาหน่อย
อยู่ไหนวะ
ไอเกลมันคุยเรื่องรถอยู่นะแป๊บนึงจัง
ในวอลมียี่สิบเจ็ดคนนะแคปชื่อไว้เรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งบอกกันด้วย ไปตัวที่แลนด์หน่อย
คุยกันที่แลนด์
เดี๋ยวมาแล้วว่าไง
อ่ะ
อยู่มาแลนด์มาแลนด์
หน้าทางเข้า
ขึ้นรถมาให้ใบหน่อย
ได้อยู่ไหนเนี่ย
เธอแป๊บนึงนะเธอเดี๋ยวเบิกรถกัน
พี่จินขึ้นมา
ไม่ใช่พี่โซ ถ้าพี่โซอ่ะเบอร์ XD
ด้วยมันได้หลายอย่าง